สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ยิปซีบายไซนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 14 สิงหาคมนะคะ หรือว่าคุณผูกลัคนาราศีของตัวเอง แล้วอยู่ที่สถิตราศีกรกฎนะคะ ซึ่งสำหรับหน้าไพ่เดี๋ยวจะดูให้เป็นในแง่การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็โชคลาภนะคะ เรามาเริ่มต้นที่เรื่องการงานกันก่อน มีไพ่7ไม้นะคะ มาคู่กับ The Empress ก็ถือว่ามีงานหนัก มีงานเยอะเข้ามาอยู่เหมือนกัน แต่เราค่อนข้างโอเคนะคะ สามารถที่จะรับมือได้ ซึ่ง งานจุดนี้อาจจะมีอะไรใหม่ๆ มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ของการที่มีคนไว้เนื้อเชื่อใจเรานะคะ มีการแบบให้งานที่มันเหมาะสมกับเรา การงานสำหรับเดือนนี้ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี แต่ด้วยความที่มันมีไพ่ The Tower อยู่อะค่ะ คือสำหรับบางคน มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรครั้งใหญ่ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นในแง่ของปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนสถานที่ มีการเคลื่อนย้ายโดยฉับพลัน หรือบางคนอาจจะได้ย้ายงานนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งโอกาสที่ดีแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันเข้ามา ซึ่งถ้าเกิด ชาวกรกฎหลายๆคนที่มีการดูงานไว้ก่อนหน้านี้ว่าเราอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนอยากจะ สรรหาสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาให้กับชีวิตเราตัวนี้ ถือว่าช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ย้ายแล้วดี ย้ายแล้วเฮง ย้ายแล้ว ค่าตอบแทนสูงขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานก็น่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราได้ไพ่จักรพรรดินี ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้เรายังไม่ได้คิดปรับเปลี่ยน อาจจะมีคนที่เข้ามาแนะนำค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จัก เหมือนนำพาเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับงานของตรงนั้นตรงนี้ที่มันเหมาะกับเราที่เหมือนบางคนอาจจะหาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีคนเอามานำเสนอเราพอดี ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่รุ่ง มัน ไม่ได้รู้สึกว่ามันมั่นคงอะไรสักเท่าไหร่ อันนี้ก็แนะนำให้ปรับเปลี่ยนได้นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีงานประจำมั่นคงโอเคอยู่แล้ว งานคุณในเดือนนี้ค่อนข้างเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ ถ้าต้องการผู้ช่วยเหลือในเรื่องงานก็จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ เป็นคนรู้จักชิดใกล้สนิทสนมกัน ช่วยแล้วทำงานงานออกมาได้ดีพอสมควรนะคะ ผู้ใหญ่โอเค แต่ว่าระมัดระวังนะคะ เรื่องการ ทะเลาะมีปากเสียงหรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนใกล้ชิด คือบางทีด้วยการ ที่มันมีงานเข้ามาแล้วมันเป็นงานที่เราต้องทำร่วมกับผู้อื่นนะคะ ใจเราบางทีมันไม่ได้ชอบเขาอยู่แล้ว คือถ้าไพ่ใบนี้มันก็อาจจะมีละหองละแหงอะไรกันมาก่อนหน้านี้ เป็น ความรู้สึกที่กับคนนี้คือเราไม่อยากจะร่วมงานหรือว่าไม่อยากจะยุ่งด้วย แต่พอดีพอดีว่ามันจำเป็นที่จะต้องเข้าไปยุ่งก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คือมันก็ต้องอดทนละค่ะ เพราะว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว เพราะว่างานเราเราก็รู้สึกว่ามันโอเค แต่เพียงแค่มันไม่โอเคที่สำหรับคนบางคนแค่นั้นเอง ถ้าเรามองผ่านไปได้ ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ มันก็ถือว่า งานจบทุกอย่างก็จบครับถ้าสำหรับคนที่ทำการค้าการขายมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ มีการหมุนเงินที่ดีขึ้น มีความสะดวก มีคนมาอำนวยความสะดวกหรือว่าช่วยเหลือเรานะคะ ในระยะนี้เป็นลักษณะของ คนติดต่อมาจากทางไกล มีการ อาจจะเป็นในแง่ของการขายออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าพอจะมีเวลาโพสต์หรือลงอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับแบบว่าโปรโมทร้านอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เยอะๆนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่เงินจะเข้ามาเยอะพอสมควร เดือนนี้เหมือนจะสามารถเก็บตังค์ได้ถ้าเกิดว่าเราทำแบบ พยายามหาลูกค้าพยายามดูแลลูกค้าดีๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครมีเพื่อนเยอะๆ มีเพื่อนที่แบบมีโซเชียลมีคนตามเยอะ ให้เพื่อนช่วยโฆษณาให้เพื่อนช่วยแบบว่ากระจายข่าวกระจายสินค้าอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ให้เขาช่วยฟรีๆนะคะ พอเวลาเขาช่วยแล้วเราต้องให้เป็นค่าตอบแทนเขาด้วย เหมือนกับโอเค ถ้าคุณ แนะนำแล้วมีคนมาซื้อเรา เราจะแบ่งมีเปอร์เซ็นต์ให้คุณเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะค่อนข้างที่จะทำให้สินค้าของเราธุรกิจของเรามัน เติบโตก้าวกระโดดเหมือนกับมันมีคนบอกต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนซีคนที่รู้จักมักจีคนที่แบบว่าสนิทสนมกับเรามีเกณฑ์ที่จะช่วยให้เราหาเงินหาทองได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับเดือนนี้ ใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองนะคะ ที่ยังไม่ได้เริ่มตอนนี้ยังไม่แนะนำนะคะ มีไพ่ The Tower อยู่ ให้รอจังหวะไปก่อน อาจจะนู่นละค่ะหลังเลือกตั้งเดี๋ยวค่อยว่ากัน น่าจะมีเกณฑ์ น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ สำหรับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องการเงิน เราค่อนข้างมีไพ่การเงินที่ดีมากนะคะ มี Wheel of Fortune มีไพ่9เหรียญ แล้วก็มี Page of Pentacles นะคะ เป็นลักษณะของ การเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่กำลังอยากจะเก็บเงินทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะเก็บเงินไปขอแฟนแต่งงาน หรือเก็บเงินเก็บทุนสร้างธุรกิจของตัวเอง มีเกณฑ์ของเดือนนี้ที่จะเก็บได้มากขึ้นนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเดือนเมษาเรามาระวังการใช้จ่ายมันจะออกเยอะนิดนึงนะคะ หลายคนอาจจะเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์ เหมือนไอ้ที่เราเก็บหอมรอมริบมามันอาจจะไปออกตรงจุดนั้น แต่ว่าสำหรับเดือนนี้ค่อนข้างโอเคค่ะ โฟลว์ไปได้ด้วยดีสำหรับเรื่องการเงิน ไม่น่ามีปัญหาอะไร มีสำหรับท่านที่ ทำการ เป็นงานที่มันมีค่าคอมมิชชั่น มีผลประโยชน์ส่วนต่างอะไรที่ถ้าเกิดว่าออเดอร์เพิ่มเราก็ได้เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีเข้ามาเยอะ ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของ มีคนบอกต่อมีคนมาช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคือสำหรับเดือนนี้มีเกณฑ์ของการมีรายรับที่สูง มีเกณฑ์ของการทำงานและประสบความสำเร็จ ไปพูดไปขายไปทำอะไรใครก็เชื่อใครก็รู้สึกว่าอยากซื้อกับเรานะคะ เพราะว่าไพ่เราค่อนข้างดีดูมีความน่าเชื่อถือดูแบบว่า มันดูน่าคบหาน่าไว้ใจ เพราะฉะนั้นเราใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องงานประจำที่มันเป็นงานที่เราสามารถที่จะหายอดหาลูกค้าเพิ่มได้ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ แต่สำหรับ ใครที่ ค่อนข้างมีหนี้เยอะหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มีหนี้สินก็ ระมัดระวังการไปกู้ยืมเพิ่มนิดนึงนะคะ มีโอกาสของแบบอยู่ๆเกิดเรื่องฉุกเฉินให้เราจะต้องหาเงินแบบไปจ่ายโดยฉับพลันอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นแบบ ที่บ้านไม่สบายหรือมีใครที่มีปัญหาที่เราจะต้องเข้าไปช่วย ตัวนี้ก็อยากจะให้ดูดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า คือสำหรับเดือนนี้ตัวเราเองอ่ะไพ่การเงินเราค่อนข้างดีมาก เราขยันขันแข็งเราพยายามที่จะหา เพราะว่าใน of Pentacles ก็มานะคะ มันเหมือน เรามีการที่จะเก็บหอมรอมริบหรือว่าแบบเก็บเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง แต่มันอาจจะมีเนี่ยค่ะ ให้เราได้ใช้จับจ่ายออกไปโดยที่ไม่คาดฝัน เพราะฉะนั้นก็ พยายามควบคุมนะคะ ดูแลให้ดีนิดนึง ส่วน เรื่องต่อไปเรื่องความรักนะคะ ถ้าจากหน้าไพ่นี้เรามีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่2ถ้วย มีไพ่6ถ้วยอีกต่างหาก อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้ว คนที่เรากำลังมองอยู่ เขาอาจจะมีการแสดงปฏิกิริยาหรือว่า เริ่มเข้ามาให้ความสนิทสนมหรือแบบทำความรู้จักกันเยอะขึ้นมากขึ้น มีเกณฑ์ที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่ดีนะคะ ถ้าสำหรับใครที่เดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่ดีที่จะได้พบปะคนถูกใจ หรืออาจจะเป็นในแง่ของการเล่นโซเชียลติดต่อสื่อสารระยะไกลอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าความรักของเราถ้าเป็นคนโสดค่อนข้างมีเกณฑ์ดี ค่อนข้างมีเกณฑ์ของความ หวือหวาอะไรเข้ามาอยู่พอสมควรค่ะ อาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจ ถ้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว อันนี้อยากให้เรามาระวังนิดนึงนะคะ เหมือนคนเก่าที่เราเคยคบแฟนเก่าของแบบไม่ฝั่งเราก็ฝั่งแฟนเราอะไรแบบนี้ค่ะ มีสิทธิ์ที่จะกลับมานะคะ แล้วแบบมาสร้างความระหองระแหงสร้างความแตกร้าวให้เรา เรามาระวังเรื่องคำพูดคำจา แล้วก็การแสดงออกต่อกันนะคะ บางทีคือคนรู้จักคนสนิทเขามันเข้ามาอาจจะติดต่อในเรื่องงานหรือว่าเรื่องอื่นก็ได้อาจจะไม่ได้มาเชิงแบบชู้สาวหรือว่ากลับมามีความสัมพันธ์ใหม่แต่เราด้วยความแบบ คือ nature ลัคนากรกฎบางทีจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะ มันเรื่องมันอยู่มีอยู่แค่10เราอาจจะคิดไป100อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ แล้วบางทีชอบเก็บไว้กับตัว ไม่ค่อยชอบพูด ไม่ค่อยชอบแสดงออกมา ซึ่งอันเนี้ยบางทีเก็บเยอะๆเก็บเยอะๆมันจะเป็นผลให้แบบเหมือนเราเก็บกดนะคะ เหมือนทนมานานแล้วพอมันแบบ เกิดความไม่โอเคขึ้นมาในจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้นะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราสงสัยเราอะไรยังไงแบบว่าเห็นมีคนเก่าคนของเขาติดต่อเข้ามายังไงก็คุยกันก่อนนะคะ แบบมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคิดไปเองเรากังวลไปเองแล้วเหมือนแบบพูดจาไม่ดีหรือแบบ มีการก้าวร้าวรุนแรงอะไรแบบนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นสาเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ ส่วนสำหรับคนที่เลิกลาจากกันไปแล้ว อันนี้มีสิทธิ์ที่จะกลับมา return ได้นะคะ เพราะว่าหน้าไพ่มันเป็นลักษณะของแบบคนเก่าคนรักเก่า มีเกณฑ์ของการกลับมา มีเกณฑ์ของการ ให้ความสนใจซึ่งกันและกัน อยากจะผูกสัมพันธ์ อยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าใครที่รอคอยคนรักของคุณอยู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ดีในเดือนนี้นะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพเท่าๆที่ดูแล้วหน้าไพ่ที่อันตรายนิดนึงจะเป็น The Tower เรามาระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุฉับพลันนะคะ อาจจะทำให้มีแบบเลือดตกยางออก ฟกช้ำดำเขียว มีแบบ การเจ็บป่วยทางร่างกายอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะคะ แต่ก็ ยังไงให้ระมัดระวังพยายามการเดินทางให้เช็คดีๆนะคะ สภาพภูมิอากาศเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็ บางทีมันจะเป็นลักษณะของการคิดมากคิดเยอะปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ นอกจากจะแบบมีอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้ว เพราะว่าบางทีเดือนนี้เหมือนงานเรามันก็ค่อนข้างยุ่งแล้วมี กิจกรรมอะไรเข้ามาเยอะ แล้วบางคนอาจจะมีเครียดเรื่องแบบแฟนเก่าของแฟนเราอะไรอย่างนี้ไปอีก มันก็จะค่อนข้างมีความเครียดสะสมนะคะ ให้ดูแลในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนิดนึงค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องโชคลาภนะคะ คุณมี Wheel of Fortune ขึ้นมา ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ อาจจะมีโชคสำหรับเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวกรกฎนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลขนำโชคกันดีกว่าค่ะ ขออนุญาตสับไพ่ให้นิดนึงนะคะ สำหรับไพ่นำโชคของชาวกรกฎนะคะ ก็จะมีเลข2นะคะ เลข8ค่ะ แล้วก็เลข4 อาจจะมีคนมาบอกก็ได้นะคะ เป็นเลขจากแบบว่าบุคคล แล้วก็ขออีกใบหนึ่งเป็น20 โอเคค่ะ ก็จะมีเลข2 เลข8 เลข0 เลข4ลองดูนะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามาเจอกันอีกที รบกวนกดติดตามกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ